ไปไปกันเถอะหนุ่ม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
Enemy movement.
We've got ten squads active in the field.
Enemy movement in the A O.
จะมาฟัง
We're outside the top squads.
เปิด
Let's push harder to break in.
อยู่ในหอนั่นเลยอยู่ในหอนั่นเลยอยู่ที่เดียวเลย
Enemy soldier incoming.
โดดลง โดดลงข้าง
Throwing grenade.
U A V?
ซัดเข้าไปดาว ดาวแล้วดาวแล้วไม่รู้จะทำยังไงเออผมเดี๋ยวผมไต่ขึ้นไป
ทันแน่ไม่ผมติดเลยนะ
นั่นแน่ผมมาแล้วเอ่อ
ดาว ตาย
Squad elimination. Keep pushing.
มาถูกจุดพอดี อ้าวข้างบนนะ
Planting mine.
ตรงนี้เดือดมาก
เดือดเดือดเดือดบ้านข้างล่างบ้านข้างล่าง นี่นี่บ้านนี้
ไปไปไป
Moving.
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ไปสองตัวสองตัว ยิงยิงสับให้หน่อยสับให้หน่อย
เคเค
สร้างบ้านสร้างบ้านมา
Top twenty-five.
เฮ้ย
Redeploying. Well done.
มามา มาเอาของเร็วกำนัน
All squad members are in the safe zone.
คุณยามันมีอะไรวะมันเป็น X อะไรคืออะไรวะ
ตรงผมลงแอร์ไตอ่ะเต็มเลย
ไอ้ที่มันเป็นรูป X มันคืออะไร
โบสถ์เพียบเลยอืม
Moving.
พวกเอ็กใกล้ คืออะไรอะใกล้
เฮ้ยเราเรา เราตังเยอะเราไปซื้อของดีกว่าเออไปซื้อยูซื้ออะไรดีกว่า จะได้เปิดลุยเปิดล่าไปเลย
มันอาจจะเป็นเคสแบบพิเศษสำหรับเราสองคนก็ได้นะคุณยา
ใช่เหรอ
เดาอะ
Need recon overhead.
มาดิไปฆ่ามันจะโบสถ์เนี่ย
คิดไปเอง
มาเลย
มันน่าจะฆ่าต่อเนื่องมั้งลุง
อุ้ยโบสถ์เพียบเลยโบสถ์เล็กโบสถ์เตี้ยโบสถ์ เตี้ย
มามามา
Moving to my mark.
แบบขี่ฆ่าติดติดกันนะ
เดี๋ยวเอาแอร์ลงให้ก่อนเอาแอร์ลงให้ก่อน
Target area marked. You're clear hot.
แอร์แอร์แอร์ลงแอร์ลง นั่นดาว
บนหลังคาสไน
Requesting counter U A V.
Your squad mate's back on station. Good work.
สวยครับสวยสวย
Enemies dropping into the A O. Fire sale active.
มีคนมามีคนมา
Buy station prices have been reduced.
เฮ้ยข้างหลัง
โอ้โหแม่งแม่ง movement คิ
Get ready. You're redeploying.
เฮ้ยมีคนมาด้านนี้มีคนมาด้านนี้ด้านนี้ด้าน นี้
Enemy movement in the A O.
อ๋อมันลงไปข้างล่างแล้วมันลงไปข้าง ล่าง
Hostile located. Got contact!
โอ้อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย วับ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 
Resurgence is about to end. Make it count.
ยิงนะครับเข้ามายิงให้หน่อย
Gas is inbound.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดาวหมดแล้วดาวหมดแล้วโดน air strike
I'm not losing a wingman to you.
Five squads still operational in the A O.
มันมีทนายอยู่ซ้ายยิงผมอ่ะ
โอเค
Enemies are dropping into the area.
ตายเนี่ยเหรอ
Watch the skies.
ยามี scope ไหม
Got some armor here.
Head to the safe zone. Fire sale's over.
ไปแล้วไป แล้วไปหาแล้ว
Adjusting prices.
เฮ้ยดาวดาวตัวนึงโอ้ย
วงมาวงมาวงมา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตรงนี้มี
Enemy movement.
โอ้กูว่ะพอแล้วพอแล้วไม่ต้อง
อะไร อะไรลุง <chuckles>
เออ
อย่าอย่า
You've got reinforcements inbound.
ต้องโหลดต้องโหลด
ตามขวา
Your squad mates redeploying. Well done.
Take cover!
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Resurgence has been deactivated. This is the end game. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
เมาเกาะที่ผมใครไม่มีเกาะ
Found some armor here.
ฆ่าว่ะไม่ไหวว่ะ
Enemies dropping into the A O.
มันอยู่ในป้อมมันอยู่ในป้อมข้างบน
มีตัวลง
You're in the top ten. Keep knocking them out.
ดาวสองอ่ะ
ดาวสามอ่ะข้างบนอ่ะ
ตัวนี้ดาวตัวนี้ดาวไอ้เหี้ยชุบตัวเองชุบตัว เอง
Breacher thrown out.
หลังลงหลัง
Gas is closing in.
Hostile eliminated.
Three squads left in the war zone.
ผมผมชุบผมชุบ
โอเคโอเคโอเค
Stay alert. Lead is yours.
ลุกไปเลยเดี๋ยว
Keep the pressure on.
ผมกดให้
ตัวระเบิดอย่าตายเฉยเลย
<chuckles> ผมปาระเบิดแล้วกันหนี
Advise you head to the safe zone.
Throwing smoke.
You got a lot of ground to cover.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Friendly.
รู้ระเบิด
เรามองได้เรามองได้เรามีตาพิเศษอยู่
ตาพิเศษเห็นนะ
ใช่ใช่ ครับแล้วเด้อ
ไม่เห็นลืมมองแมป
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราชุบเอาเราชุบเอาครับกัดกัดอ๋อโอเคโอเค
วิ่ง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 
ซื้อซื้อซื้อของซื้อยูซื้อหน้ากากกันแก๊สซื้ออะไรซื้อเลย
เดี๋ยวดีกว่าวะ
เฮ้ย sell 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 มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมแอร์ไป
นี่เหลือแค่สองตี้เห
เดี๋ยวขวา
ใช่ใช่เหลือเรากับเขา
รอเหลือกี่ตี้เนี่ย
reload ปืนอะไรให้พร้อมเลย
เดี๋ยวล่อให้เหรอ
มันอยู่ในนั้นหมดเลยสามตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บนหอครับ
แอร์ไปแล้วแอร์ไปแล้ว
ผมเข้า
วงเราวงเราวงเราอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปวงเราวงเรา
จะดาวแล้วจะตายคู่เลย
Safe zone's a ways out. You need to get moving.
อย่าตายคู่นะ โอเค
แอร์ผมแอร์
Only four remain.
โอ้โห
Finish the job. Those some bitches picked the wrong fight. Way to get it done.
ดู damage ผมดิ
ผมลงไปข้างบนก่อนนะลงไปข้างบนก่อนเผื่อไม่มีใครมา ไม่มีไม่มีมันลงประภาคาร มันสไนมันสไนประภาคาร
เออเออเออ
มันพยายามจะเล็งเรา
Drop inbound.
มั่นใจแล้วบัดนี้ โอเค
เอ้า
เอ้าป๋าบอกให้
มีมีเหรอฮะ
มีมีมีมัน ทางไหน
รู้ตัวอีกทีก็ตายไปแล้ว
ใช่ครับโผล่พรวดมาจากไหนไม่รู้
เฮ้ยคุณท็อปผมร่วง
Your squad mates redeploying. Well done.
คุณท็อปผมตก
Confirmed, and we located the rest of them.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตึงอยู่ครับ แป๊บ
คุณท็อปคุณท็อปต้องผม เล็งให้หน่อย
โอเคโอเค
ไล่อยู่มันไล่อยู่
Enemies deployed a
ต้องออกมาต้องออกมา มาแล้วนี่
Down to you, soldier.
โอ้โหมาดักรอข้างหน้าเลยครับ
Stay sharp.
มันดักไว้มันดักรอข้างหน้า
Incoming.
หลบไว้หลบไว้ ระวังมีคนมีคนมา
Target down.
ข้างหลัง
Marking the rest of them.
ข้างในมีตัวหนึ่ง สองวิสองวิ
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้
มีแต่แถวตรงนู้นอะ
เอ้ย
Only twenty-five remain.
Eyes up. This sector's hot.
สถานีตำรวจเข้าได้อยู่นะ
เดี๋ยวผมเก็บให้
Supply boxes marked. Secure those locations.
อุ้ยนี่นี่มีต้องสองกระบอก
L M G mark.
Gas is closing in.
สไนสไนไม่มีเก็บเสียง ผมมีคลัสเตอร์นะ
Requested recon flyover.
เปิด ยู เอ วี ก่อน
ผมมีมอท่าอยู่ลูกนึง
เคลียร์ เคลียร์เคลียร์
ซื้อโหลดได้ซื้อโหลดได้
เคลียร์เคลียร์ ซื้อโหลด ซื้อโหลดไป ไปงั้น
มามา
งั้นรีบซื้อเลยฮะงั้นรีบซื้อ เลยเพราะว่ามัน
All right, your squad's in the safe zone.
มันอยู่ไกล
เร็วเดี๋ยวเราจะอ้อมบ้านอ้อมโคกไป
Hostile Mosquito is online.
drop เลยฮะ drop ให้หน่อย เดี๋ยวผมซื้ออยู่ให้อันนึง
Loadout drop headed your way.
ไป
We've got ten squads active in the field.
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มานี่มานี่มานี่ เราต้องอ้อมแล้วเล่นหลังแล้วคุณท็อป
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่ไปจุดเอ่อแว่นขยายเรา สิบเก้าแล้ว
ระวังบ้านข้างหน้าขึ้นไปไอ้ตรงแว่นขยายอาจจะมีอาจจะมีไม่รู้ครับ
ปูพรมขึ้นไปครับ
ผมเปิดยูให้ก่อนเอาชัวร์
Seven one, requesting recon at my location.
เดิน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 
โอเคมันไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย มันไปรอรับวงข้างนอกหมดเลยเผื่อเราไปตุ๋ยมันได้
ข้างหน้านี่บ้านรวย
ใจเย็นนะมีตัวนะมีตัวนะมีตัวมีตัวระวังระวัง
ใจเย็นใจเย็น ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่
One supply box down. Two remain. U A V is bingo fuel. R T B at this time.
เราอะได้เปรียบ
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Using drill charge!
ยิงสลิงทิ้งยิงสลิงทิ้ง กล่องกระสุนกล่องกระสุน
มาร์คสองยังมีตัวอยู่นะครับ
Dropping ammo here.
ลงล่างครับมาร์คสอง
โอเคโอเคผมแอร์ไป
Drill charge.
เฮ้ยยังยังยังไม่คุ้มไม่คุ้มใช้แอร์ตอนนี้ไม่คุ้ม
รอก่อนครับมันลงไปชายเลแล้ว มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ป๋าป๋าดูก่อน ดูคนเยอะๆดูคน
เดี๋ยวผมดูซ้าย
อยู่ตรงมาร์คสอง ใช่ใช่มันอยู่
เดี๋ยว happy กัน
ผมดูซ้ายให้
คุณท็อปเอา mark ออกให้หน่อยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมดูทางมาร์คสองให้
Resurgence is about to end.
เฮ้ยมีคนลงปะวะ
Make it count.
ไม่มีใช่ไหมไม่ใช่นะโอเคหลอน
มีมีมา mark เอ ที วี
ตรงไหน
Friendly mortar strike inbound.
mark เอ ที วี ครับ
Gas is moving.
sniper ระวังด้วย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Be advised, enemies deployed a buy station. All squad members are in the safe zone.
ข้างหลังมีคนลงสถานีตำรวจที่เราเคยไปคนหนึ่ง
โอเค โอเค
Hostiles deploy the Mosquito.
คุณท็อปคุณท็อปมา แล้วมาแล้วมาแล้ว
Fire sale's over. Adjusting prices.
Requesting fire mission.
แอร์ไปผม แอร์ไปอยู่
Stitched up. Tossing grenade.
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ซ้ายมาซ้ายมากำนัน
โดนอยู่โดนอยู่
ถอยถอยถอยกลับมาครับถอยกลับมา
มีตังค์ไหม ซื้อกล่องกระสุนให้ทีครับ ดูซ้ายให้ระวังใจเย็นเติมเกาะก่อน
Enemy buy station deployed. Enemies dropping into the A O.
คนลงคนลง
คุณท็อป ผม มามามาเอามาหน่อยไปบ้าน
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนก่อน
เอาเงินเอาเงินเอาเงินไป ซื้อเกาะหน่อย
Resurgence has closed. No more second chances.
กองกอให้ผมมีครับ เปิดเลยวะ
เอ้ยไม่ใช่เกาะกระสุน
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Attack me! Semtex!
ระเบิดระเบิดมีคนปาระเบิด
ถอยกลับมาครับกำนัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยข้างนอกข้างนอกข้าง
เข้ามาครับ
ถอยถอยถอยกลับมา
นอกมันเล่นได้อยู่
เข้าบ้านก่อนครับเข้าบ้านก่อน
เราเราอยู่ใน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้า
Contract is
ในบ้านนะ
บ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเข้า
compromised.
บ้านเข้าบ้านครับเข้า
Stand down. We lost the supply cache locations.
บ้าน
นี่นี่มันอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคไม่เป็นไร
Contracts pulled.
ตรงนั้นมันมีถ้ำอยู่ครับข้างล่าง
พี่มีระเบิดไหมพี่ปาไปให้หน่อย ตรงเนี้ย เออ
เนี่ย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 
Loot here. A T V marked.
เนี่ยครับ
โอเคโอเคโอเค
อยู่ตรงเออยู่ตรง เอ ที วี เลยครับ
เอา mark ออกหน่อยฮะเห็นแล้ว
perk perk restock ใครเนี่ย
เอา perk เอา mark เอา perk ออกฮะ
You're losing ground.
ฟ้าสีฟ้าพี่
Move it.
นั่นนะครับมันอยู่ตรงนั้นนะ
ดูดูเลยดูเลยดูหน่อย
ผมดูอยู่ผมอยู่ข้างบนนี่นี่
Head to the safe zone.
ก่อจะแตกแล้วก่อแตกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ก่อแตกไปแล้วมัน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 ไปแล้วมันไปแล้ว วงเราวงเราวงเรา เฮ้ยต้องการ เกาะอะ
เจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
Five squads still operational in the A O.
ต้องการเกาะต้องการเกาะ
ป๋าป๋าทิ้งก่อให้เพื่อนหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผม มอท่าดักตรงนี้ก่อน
ถอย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 วงมาวงมา
เล่นได้อยู่
ขึ้นมาเอาเลยครับ
รีบเล่นรีบเล่นรีบเล่น
โอ้ผมอยู่ข้างหลังฮะ มากำนันเร็วกระป๋อครับ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีหลายตัว
เก้าไป ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ผมชุบผมชุบ
ป๋าเล่นไปป๋าเล่นป๋าเล่น
ป่ายิงยิงยิงคุ้มกันเฉยๆครับ
นี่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 ครับ
ยิงคุ้มกันเฉย
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ๆเราอยู่ได้เราอยู่ได้เราไม่ต้องลงเราไม่ต้องลงเราไม่ต้องลง
เราเล่นได้อยู่
เราไม่ต้องลงปล่อยให้มันยิงกันไป
Three squads left in the war zone. Stay alert.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใจเย็นนะ
Small caliber rounds here. Cancel last.
เฮ้ยหลังมา
You got gas.
มาเลยครับมาเลยดักอยู่ผมดักอยู่
พอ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 
Squads in the top five.
ไปหน้าเลย ครับไปข้างหน้าเลย
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่
ไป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 
สองที่ครับสองที่สองที่ มันเรือสองมันเรือสอง
มาอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่ง
โอ้โหจะตายแล้ว
ดาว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 
โอ้โหแชมป์
ดาวดาวดาวเรียบร้อยครับ
เย็ดเค
Way to get it done.
เรียบร้อย
โอ้โห โอ้โห